สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะลูก วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้ก็คือเรื่องอักษรนำนะลูก เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะว่าอักษรนำเป็นยังไงนะคะ อักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ประสมกับสระเดียวกัน อ่านออกเสียงวรรณยุกต์ ของคำตามเสียงพยัญชนะต้น ตัวแรกนะคะที่เป็นอักษรนำนะคะเช่นคำว่าสมุดสอเสือเป็นตัวนำนะลูก มอม้าเป็นตัวตามนะคะ คำนี้อ่านว่าสมุดนะลูกนะต่อไปคำที่สองหอหีบเป็นตัวนำนะคะต่อไปลอลิงเป็นตัวตามหอหีบมาก็คืออยู่ติดกับหอหีบเลยนะคะผสมสระอตัวสะกดคือแม่กด ก็อ่านว่า หลอดอักษรนำก็แบ่งเป็นสองลักษณะนะคะ 1. คำที่มีอักษรนำแล้วเราจะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวแรกเนี่ยเป็นเสียงสระอะนะ คำแรกเลยนะลูก
องุ่น
คำที่สองนะคะ
ฉลาม
ต่อไปคำที่สามลูก
ขนม
คำที่สี่ค่ะ
สมอง
คำที่ห้านะคะ
ฝรั่ง
และคำที่หกค่ะ
ตลาด
ต่อไปอักษรนำชนิดที่สองนะลูก ก็คือคำที่มีอักษรนำแบบหอหีบนำนะคะหอหีบเนี่ยเป็นอักษรต่ำแล้วก็ออ่างนำยอโดยที่ไม่ต้องออกเสียงอะนะคะ ได้แก่คำว่า
ไหว้
คำที่สองนะคะ
หมอน
คำที่สามนะคะ
หนาว
คำที่สี่ค่ะ
วิ่งหนี
และคำที่ห้านะคะ
ที่อยู่อาศัย
ต่อไปนะคะคำที่มีอักษรนำบางคำก็จะมีข้อยกเว้นก็คือไม่อ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรกนะลูก ได้แก่คำว่า
สมาชิก
และคำว่า
สมาคม
นักเรียนจะต้องจำข้อยกเว้นนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่อ่านผิดนะลูกนะ ต่อไปวิธีการอ่านสะกดคำที่มีอักษรนำนะคะคำแรกนักเรียนมองนักเรียนจะรู้เลยนะคะทออะทะ หอนอโอโน โนนอหนนนะคะ มารวมกันก็อ่านว่าถนนนะลูก ต่อไปคำที่สองนะคะ หอยออิหยิ หยิงอหญิงนะคะ คำที่สามอยอางอหยาง หยางไม่เอกอย่างนะคะ ต่อไปคำที่สี่ชออะฉะ หอลออาหลา หลาดอหลาดนะคะ มารวมกันก็เป็นคำว่าฉลาดนะคะ ต่อไปนะคะมาฝึกอ่านข้อความนี้กันนะลูก
หน่องไปซื้อขนมทองหยิบทองหยอดที่ร้านป้าสมอ และไปซื้อปลาสลิดที่ตลาดท้ายหมู่บ้าน
เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปที่2นะคะ จะมีเพลงมีเนื้อหาเพิ่มเติมเพื่อมาเสริมให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนะลูกนะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะลูก